ไม่พลาดพี่ฉอดมือไวรีบคว้าตัวนางเอกคนนี้หลังประกาศหมดสัญญาช่อง 3 ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับช่อง 3 อีกคนสำหรับโม มนชนก นางเอกมากฝีมือ ซึ่งสาวโมเอง เธอได้ผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และค่ายน้องใหม่อย่างเชน 2561 ของพี่ฉอดก็ไม่รอช้า รีบคว้าตัวโม มนชนกมาร่วมงานทันที ซึ่งงานนี้โม มนชนก เธอได้เผยว่าตอนนี้หมดสัญญาแล้วเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว กลับมาเป็นฟรีแลนซ์อีกครั้งค่ะ มีละครติดต่อมาเยอะมาก ด้วยคิวด้วยอะไร โมก็ดูบทด้วย แต่ตอนนี้เรื่องแรกที่รับเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นของทางเชน 2561 ของพี่ฉอด PS ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสโม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามชมกันเร็วๆนี้ ฝากด้วยนะคะ เอาเป็นว่าแฟนคลับต้องมารอลุ้นกันว่าสาวโมนั้นจะลงเล่นละครเรื่องไหน แต่รับรองว่ามีออกมาให้ได้ชมแน่นอนค่ะ